ไม่รู้เพื่อนๆจำกันได้หรือเปล่าว่าหม่ามัทเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับการปลูกผักในบ้าน ทีนี้มีบางคนอยากจะปลูกผักอยากจะมีผักสะอาดๆกินมากเลย แต่ว่ามีศัตรูพืชค่ะ ศัตรูพืชนี้อาจจะเป็นแมลงก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ขัดขวางไม่อยากให้เราปลูกผัก หมอมัทก็เลยพยายามทดลองหาวิธีให้นะคะ ตอนนี้คิดค้นได้แล้วค่ะ เราจะปลูกผักในตู้กัน เลือกถ้วยมีฝาปิด แล้วก็มีรูให้น้ำออกเล็กๆ ในที่นี้หมอมัทใช้ถ้วยชงเวค่ะ ใส่ถั่วเขียวประมาณเศษ1ส่วน20ของถ้วยค่ะ ล้างถั่วเขย่าเขย่าแล้วเทน้ำออก ทำทุกวันนะคะ วันละ 2-4 ครั้งค่ะ ปิดฝา และเอาไปเก็บในตู้ค่ะ พอเริ่มงอกให้เก็บแบบตะแคงขวดค่ะ เผยอฝาไว้เล็กน้อยให้อากาศเข้า ปิดฝาตู้ให้มืดๆทุกครั้งนะคะ ถั่วจะได้ขาว 4 วัน ขาว หางยาว ทั้งรากทั้งเปลือกหุ้มเมล็ดกินได้นะคะ ไม่ต้องเอาออก ถ้าชอบเคี้ยวมันๆ เก็บตั้งแต่ 3 วัน ได้อวบๆ หัวโตหางสั้น 1 กระบอกเวย์ปริมาตร 400 ซีซี เทออกมาใส่ชามได้ตั้งแค่นี้แน่ 1 มื้อพอดีพอดี ในถั่วงอกที่เขาขายกันที่เห็นอวบๆ เขาจะใส่ฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ที่เห็นขาวๆ อาจจะโดนสารฟอกขาวก็ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่ายังไม่อยากจะกินตอนนั้น ก็เอาไว้ในกระบอกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเอาไปใส่ตู้เย็นในช่องผัก เก็บได้ถึง 5 วันค่ะ
มาช่วยกันส่งต่อการให้ ด้วยการช่วยกันกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ค่ะ